สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพามาทำ Time Travel ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมให้เวลาสองนาทีสี่วินั่นเองนะครับผมอยู่บนตึกแบบนี้เลยนะเพื่อนโอ้โหแค่รูปนี้ก็เหินเลยใช่ไหมฮะดูจากทรงแล้วนะฮะดูนะครับ ตรงเหินตรงนี้พอดีนะครับผมชัดเลยนะ ว่ามันต้องเดือดแน่นอนนะครับผมวันนี้นะ เดือดไม่พอครับผมวันนี้ผมเอารถที่แรงที่สุดในเกมมาด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Weevil Custom นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะผ่านไหม ดูสินะมันจะผ่านไหมกับ Weevil Custom เนี่ย นะครับ ไม่ผ่านเราก็กลับมาเล่นใหม่นะครับผม อ่ะแล้วกด E ไปก่อนนะครับผมเพื่อจะดูเส้นทางนะฮะ โอ้โห โคตรเข้าตีนเลยนะทางตรงอย่างเดียวเลยนะเพื่อนแล้วก็มีคดเคี้ยวบ้างนะครับผมแต่ว่าก็น่าจะไม่ น่าจะไหวนะผมว่านะวีวิววันนี้น่าจะไหวนะ นะครับผมถ้าไม่ไหวก็ค่อยอ่าหาวิธีนะครับผมหาวิธีให้มันผ่านให้ได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม ติ๊กไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมว่าห่างๆด้วยรอบนี้ให้แบบมันเล่นเล่นเล่นแบบอ่าเล่นระยะหน่อยนะครับ อ่ะ สามสองหนึ่งไปครับ อุ้ย อุ้ยแบบนี้ไม่ดีนะฮะแบบนี้ไม่ดีนะฮะ แบบนี้นี่คือเสียเวลาไปฟรีๆสิบวิเลยนะฮะ ไม่รู้จะทันไหมครับเนี่ยโอ้โห จบเลยนะไอ้ความเร็วอะผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับหลักๆคือมันจะทันเวลาไหม เพราะเวลามันเหมือนจะให้มาเยอะนะแต่ดูระยะระยะทางก็ไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะ เอ้า อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับคือคือหนึ่งเลย Weevil Custom เนี่ยแรงจริงนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะควบคุมยากนะสำหรับผมนะผมเป็นคนที่ควบคุมรถพวกนี้ไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ โอ้โห เอ็น พี ซี เนี่ยคือขับจะปาดให้ได้จะไม่ใช้ความเร็วเลยเหรอเนี่ย ไม่รู้ทันไหมครับเนี่ยเหลือนาทีกว่านะครับ อ่ะขอให้มันทันนะฮะ นี่คว่ำไปสองทีแล้วนะครับ ทันก็แบบว่าทันก็คือฟุกนะฮะ <laughs> เหลือหนึ่งนาทีครับเหลือกับระยะระยะทางประมาณสองอ่าสองนาทีกว่านะครับ โอ้โค้งมาค่อนข้างเยอะนะผมว่าไป ผมว่าเราไปหารถที่ดีกว่านี้น่าจะดีกว่านะจริงๆอ่ะผมคิดว่าทันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะถ้าเราไม่คว่ำไปประมาณยี่สิบวินะครับผมบอกเลยว่าทันนะรอบแรกกับรอบที่สองนะครับ ดูทรงแล้วได้เล่นสองรอบแน่นอนครับผมเวลา ดังแล้วฮะ น่าจะไม่ทันนะครับผมมองว่ารถน่าจะทันนะครับแต่ว่าที่ไม่ทันเนี่ยหลักๆคือมาจากผมคว่ำนะครับผมเล็กเนี่ยผมบอกเลยหลักๆคือทันนะครับ น่าจะมาจากตอนที่ผมคว่ำนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะว่าเราจะได้รู้เวลานะครับผม โอเคสองนาทีสิบสามนะครับชัดๆเลยนะครับผมคือทันนะผมว่าคิดว่าทันนะแต่ว่าหลักๆคือเราคว่ำมานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเอาใหม่นะครับผม let's go เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย โหดอ่ะ โอ้ผ่านตั้งแต่รอบนั้นแล้วก็ไม่ผ่านนะ โอ้โหไม่ทันนะโอ้โหอะไรครับนี่ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาใหม่แล้วนะผมแก้ตัวด้วยคันนี้เลยนะอิตาเลียเด็กนะครับผม <laughs> ไม่ไหวนะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวรีวิวนะครับผมมันทำให้ผมเสียจังหวะตอนที่ทางโค้งนะครับมันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจนั่นเองนะครับอ่ะคันนี้น่าจะไหวนะผมว่านะ let's go เลย คันนี้ไม่ไหวก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม น่าจะทันนะรถที่แรงเป็นอ่าอันดับสามของเกมเลยนะครับผม คือถ้าใครขี่รีวิวได้แล้วก็ผ่านก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่า คือจริงๆมันน่าจะผ่านนะครับจริงๆผมน่าจะผ่านตั้งแต่รอบสองนะครับแต่คือเราไป ไปไปพลาดเองนะครับผมไปพลาดแบบชนตอนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ไอ้จองช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ผมแบบดันประมาทไปด้วยนะครับประมาทแบบ แบบมัวแบบคิดว่ามันทันเวลาก็เลยชะลอไปนะครับผมเพื่อเอาชัวร์นั่นเองนะครับ ก็เลยพลาดไปหนึ่งวินั่นเองนะครับผม ผมว่าคันนี้น่าจะช่วยผมได้นะ เอาหน่อยตาเดียเด็กเอาหน่อย น่าจะไหวนะครับรอบนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เบาเลยนะครับเล่นอิตาเลียเด็กนะครับมันขี่ง่ายขี่สบายนะครับ ก็เป็นรถอีกอีกคันหนึ่งนะที่ดีสำหรับโคตรดีสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็แรงมากเลยนะครับผมแล้วก็ล้อเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถนั่นเองนะครับผม โอเค รอบนี้น่าจะทันชัวร์ๆเลยนะ ดูดิครับ ไม่ดังเลยนะ อ้าวดัง โอ้โห หนึ่งนาทีห้าสิบหกนะครับ คือดีกว่าวีวิวได้ยังไงครับ <laughs> คือหลักๆอะคือคันนี้ขับง่ายกว่านะครับผม แล้วก็ขับดีกว่านะครับ แต่ว่าแพ้แค่เรื่องความเร็วนั่นเองนะครับผม วีวิว อ่า ความเร็วสู้เจ้า อ่า อิตาลี อาร์ เอ็ก ไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่า เรื่องความเร็วอิตาลี อาร์ เอ็ก นะครับผม สู้วีวิวไม่ได้นั่นเองนะครับผม แต่เรื่องอื่นเนี่ย วีวิวสู้อิตาลี อาร์ เอ็ก ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ผ่านไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับ อ่า Time Travel ในสัปดาห์นี้ครับผม ก็ ก็ขอโทษด้วยนะวันนี้เล่น take เดียวไม่ผ่านนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สำหรับ Time Travel เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเลยนะเพื่อน โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับเพื่อน สวัสดีครับ